วันนี้ก็ตรงกับ วันที่สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะซึ่งพวกเราก็ได้มา ทำวัด สวดมนต์ ปฏิบัติภาวนา ก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งที่ครบรอบ ในส่วนของทาง พุทธ มหายานะก็แปลว่า ยานที่ใหญ่ มหายานหรือเถรวาท ก็มีจุดหมายเดียวกันนั้นๆเพื่อ ปฏิบัติ นะเข้าสู่ นิพพาน แต่เถรวาทนั้นก็อาจจะเป็นการปฏิบัติ ภาวนาหวังตัวเองพ้นทุกข์เสียก่อน จึงได้แนะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนมหานี่ก็แปลว่าใหญ่ คือยานอันใหญ่ ปฏิบัติ ไปพร้อมๆกันเป็นหมู่เป็นคณะ เพื่อจะไปสู่จุดหมายปลายทาง พร้อมกัน ไม่ได้ไปโดยคนเดียว ฉะนั้น วันครบรอบใกล้มาถึงวันนี้ก็เป็นวัน ที่องค์บรมโพธิสัตว์พระอวโลกิเตศวรทรง ถือเนกขัมมะปฏิบัติภาวนานั่นเอง อันนี้เรามาศึกษาธรรมะกัน เมื่อเราปฏิบัติภาวนานี้ อย่างหนึ่งนั่นเราก็จะแยกตัวเอง ออกไปจากสังคม เพื่อมุ่งปฏิบัติ ที่เรียกว่าให้กายของเราสงบระงับ ไม่เกี่ยวข้องกับ สิ่งแวดล้อมข้างนอก เพื่อที่จะฝึกจิต ของเรานั้นให้สงบเข้ามา จิตจะได้มีความสงบสงัดจากอารมณ์ทั้งหลายได้ง่ายขึ้น เมื่อจิตสงบแล้วจะได้พิจารณาถึงเหตุถึงผล เรียกว่าเกิดปัญญา ซึ่งธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศสอน ในเรื่อง เหตุปัจจัย ซึ่งอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ที่ว่าเมื่อมีความหลงก็มีอวิชชา ก็จะเกิดความปรุงแต่งชนิดมีตัวตน อวิชชาคือความหลงที่เข้าใจผิดคิดว่ามีตัวตน ก็จะเกิดความปรุงแต่งออกมาเรียกว่าสังขาร ชนิดที่มีตัวตน การเห็น ความรู้สึกทั้งหลายเกิดขึ้นก็เป็นความรู้สึกที่มีตัวตน นี่เรียกว่าวิญญาณ เมื่อเกิดความรู้สึกเช่นนี้จะเป็นเรื่องของนามหรือรูป ร่างกายความรู้สึกก็ว่าเป็นตัวเราของเรา ส่วนนามก็คือเรื่องของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็หลงเมื่อจิตหลงแล้วก็ยึดว่าเป็นเราของเราหมดก็เรียกว่าขันธ์ห้า วิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปขันธ์ห้า เมื่อมีนามมีรูปนี่ เห็นไหมเมื่อเรามีร่างกายมีนามรูปก็มีผัสสะ ผัสสะกระทบ เกิดขึ้นมา เรามีความยินดีเรามีความยินร้ายเป็นเวทนาก็เป็นเวทนาที่มีเราทั้งนั้นเลย กระบวนการตั้งแต่อวิชชามาแล้ว นะ ปรุงแต่งเป็นสังขาร วิญญาณเป็นนามรูป มีผัสสะเกิดขึ้นมีเวทนา เมื่อเวทนาเกิดขึ้นต้องมีตัณหาเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาทันที ตัณหาก็เป็นปัจจัยเกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานก็เป็นปัจจัยต่อไปเป็นภพเป็นชาติ จนถึงความเกิด แก่เจ็บตาย คราวนี้เราจะมาพิจารณาอย่างไรให้มันรู้ล่ะ นี่หลักธรรมข้อนี้เป็นหลักธรรมสอน อยู่ในฝ่ายมหายานก็เป็นคำสอน ที่ตรงกันกับเถรวาทเป็นธรรมะอันเดียวกัน ซึ่งไม่ใช่จะเข้าใจง่ายๆเหมือนกันนะเข้าใจยาก ทีเดียว แต่หลวงปู่ชาท่านก็จะอธิบายสั้นๆให้ฟัง แต่เราจะไปเอาแบบปริยัติ เราจะไปแยกแยะให้เห็นขั้นตอน ของความอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณนี่ สติปัญญา ของเรานั้นคงจะพิจารณา เห็นอย่างละเอียดนี้ลึกซึ้งนี่คงไม่ได้อะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาธรรมข้อนี้ ปฏิจจสมุปบาทนี้พระองค์ทรงสำเร็จเป็น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีปัญญาอย่างละเอียดพิจารณาในธรรมะ ก็นี่เราก็มาศึกษาตามครูบาอาจารย์สอน ท่านก็แนะนำว่าเหมือนเราตกจากต้นไม้มาแล้ว เรานับกิ่งไม้ต้นไม้ เมื่อมีกี่กิ่งนั้นเรานับไม่ทันมันเร็วมาก มาตกจากต้นไม้ยอดไม้ลงมามันก็ถึงพื้นเลย มันตกก็ถึงพื้นแล้ว เกิดทุกข์แล้ว เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าถ้า เราดูจิตของเรา ขบวนการ ปฏิจจสมุปบาทนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้น เรามามีสติ เมื่อจิตเรามีตัณหามีเวทนาตัณหาก็จะมีอุปทาน เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา ให้เรามีสติดูว่าถ้าจิต ไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด มันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะความยึดมั่นถือมั่น เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยเกิดชาติชาติเป็นปัจจัยเกิด ความทุกข์ทั้งหลายขึ้นมา มรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส แค่ความทุกข์ขึ้นมานั่นเอง ให้การปฏิบัตินี่ก็มีสติดูจิต มีสติดูจิต เมื่ออายตนะภายในภายนอกเกิดตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายเราต้องโผฏฐัพพะเรามารู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ เกิดยินดียินร้ายขึ้น เกิดยินดียินร้ายขึ้นมา ก็จะเป็นชนิดที่ว่าเป็นตัวเราหรือของของเรานั่นเอง ตัวเราของของเราเกิดขึ้นมา จิตก็จะมีอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในรูป ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียกว่ายึดมั่นในขันธ์ห้า หรือ มีทั้งหมดห้ากอง นะขันธ์ก็แปลว่ากองก็ได้ห้าอย่างก็ได้ เป็นรูปสักหนึ่งอย่างเป็นนามสี่อย่างเกิดความยึดขึ้นตัวเราแหละของเรา ทุกข์ก็เกิดเราก็มามีสติตรงนี้ ตรงอุปทานเกิดนี่มีสติสอนจิตของเราให้เห็นว่า ไอ้ที่เรายึดนี้เนี่ยมันไม่แน่มันไม่เที่ยงนะ มันไม่แน่มันไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรา ถ้าเราสอนอย่างนี้ปัญญาเกิด ก็เกิดการปล่อยวางขึ้นหรือว่า ภาษาบาลีก็เรียกว่า เป็นการที่เราจะละความยึดมั่นถือมั่น มัจจาโคคือความ สลัดทิ้ง สลัดทิ้งเหมือนเราเห็นโทษแล้ว เห็นโทษสิ่งที่ ใจของเรายึดมั่นถือมั่นนะเราก็สลัดทิ้งออกไป เมื่อเราเห็นโทษของสิ่งที่ เรารู้สึกว่าให้โทษแก่เรา เราก็สลัดทิ้งออกไป ใจเราก็ไม่ทุกข์ขึ้นมา ปกติกิเลสนี่มันก็จะร้อยลัดจิตใจของเรา มันร้อยลัดไปเรื่อยถ้าเรารู้ขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ เหมือนกับเราสลัดคืนสิ่งทั้งหลายที่ไม่ดีออกไป จากใจของเรา ให้คืนไปตามธรรมชาตินะ มีความยึดมั่นถือมั่นก็ปล่อยธรรมชาติด้วยความรู้เขาก็เกิดดับไป ปฏินิสโกความสลัดคืน ว่ามุตติก็คือความปล่อยนั่นเองนะเราเห็นโทษแล้ว มันก้อนเหล็กร้อนๆเนี่ยเราไปจับตรงไหนก็ร้อนเราเห็นโทษเนี่ย เราไปสัมผัสเราปล่อยทันทีเลย เราปล่อยทันที เรียกว่า ไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าเป็นเป็นทุกข์ มุตติคือความปล่อย อนารโยทำให้ไม่มีที่อาศัยซึ่งกิเลส เพราะว่าถ้า เรายึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่กิเลสมันก็มาเกิดขึ้นมานั่น มันอาศัยความยึดมั่นถือมั่นนี้แหละ มันก็จะเกิดภพเกิดชาติ เกิดอวิชชาความหลงขึ้นมาได้ ดังนั้นการที่เรารู้อย่างนี้ เรียกว่าเราก็ทำไม่ไม่ให้มีกิเลสมาอาศัยได้ก็ต้องมีสติปัญญานั่นเอง ตรงนี้เป็นการพิจารณาปฏิบัติธรรมะแล้ว หลวงพ่อชาก็สอนให้พิจารณาตรงนี้ ให้ละอุปทานนี่แหละ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ความหลง อวิชชาเป็นปัจจัย ตามระดับมันนั้นนะเราไม่ต้องพูดแล้ว นักปฏิบัติก็มาดูตรงมีสติดูจิตตรงจิตมีอุปาทาน ถ้าจิตของเรามีอุปทานเดินมรรคศีลสมาธิปัญญา ละอุปทานได้ ก็เกิดวิมุตติหลุดพ้น เกิดการปล่อยวาง เกิดการสลัดคืนเกิดความ กิเลสอาศัยไม่ได้ สลัดทิ้งออกไป ใจก็ว่างใจก็บริสุทธิ์ขึ้นเป็นวิมุตติ น้อยๆเกิดขึ้นมา นี่ถ้าปัญญาเกิดเราจะเห็นอย่างนี้ จิตจะเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นจากอุปทานเพราะเห็นว่าไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา อย่างแท้จริง นี่คนเห็นตน ถ้าเราเห็นว่ามีตัวมีตน นี่คือความเห็นของความหลง หลวงพ่อชาบอกว่ามันหลงตน เพราะเห็นว่ามีตัวมีตนก็คือหลงตน หลงตนแหละ หลงว่ามีตัวมีตนเนี่ย ปัญญาไม่เกิด นี่อวิชชาเป็นปัจจัยไล่ลงมาอย่างเงี้ย ทำให้เราหลงตนนะ แต่ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือเราเห็นตัวตนอย่างชัดแจ้งว่ามันไม่มี จิตรู้อย่างนี้ จิตมันก็เกิดปิติเกิดปราโมทย์ในธรรมะ เกิดความว่างในใจละอุปทานได้ แม้ทีละน้อยเราก็เกิดความอิ่มใจปิติใจเห็นทางหนทางในการปฏิบัติ นี่ปัญญาเกิด อาจจะอย่างหนึ่งหลบหลีกไปภาวนาก่อน ให้กายสงบเพื่อให้จิตสงบ ฝึกความสงบ รู้ลมหายใจเข้าออก ภาวนาพุทโธและสวดมนต์ หรือเราจะพิจารณาความว่างเป็นอารมณ์ก็ได้ ให้พยายามฝึกพยายามทำ แต่เมื่อเราไม่มีโอกาสจะไปอยู่คนเดียวอย่างนั้น อยู่หลายๆคนรวมกัน แต่เรานั่งอยู่นิ่งๆ มันก็เป็นสมาธิได้ เป็นความสงบกายได้ หามุมใดมุมหนึ่งของบ้านของเรา เป็นที่สงบ ห้องพระหรือห้องสมุด เป็นที่สงบของกาย เป็นที่ฝึกให้สงบใจ และจะได้พัฒนาสู่ความละกิเลสออกไป ที่เรียกว่าอุปธิหรือละอุปทาน ใจก็จะว่าง ใจก็เกิดนิพพานทีละน้อยนั่นเองนะ ถ้าทำถึงอย่างนี้ได้ ใจก็เป็นอิสระ ตัดเสียซึ่งอุปทานแล้ว ภพชาติทั้งหลายก็ถูกตัดไปด้วย ความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เมื่อไรนั้นน่ะ ตัวศีลสมาธิปัญญานี่มีกำลังน้อย ตัวความหลงอวิชชามีกำลังมากกว่า มันก็ครอบครองจิตใจของเรา จิตใจของเราก็กลายเป็นที่อาศัยของกิเลสไปแล้ว กิเลสก็ครอบเป็นเจ้าของของเราไป เจ้าของใจไป ควบคุมใจไว้ไม่เป็นอิสระ ดังการพิจารณาปฏิจจสมุปบาททำอย่างง่ายๆ ให้มีสติดูที่จิต หรือที่เราเรียกว่าจิตตานุปัสสนานะ จิตมีความรู้อย่างไร มีความโลภ มีความโกรธหลง จิตมีความยึดมั่นตัวตน ยึดมั่นในขันธ์ห้า เราก็รู้จัก ในบางครั้งศีลสมาธิปัญญามีกำลังจิตไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็รู้จักอีก เราจะเห็นได้ว่าทุกอย่างเกิดดับ ไม่มีตัวตนที่อยู่ตลอดไปความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นมา มันก็ไม่อยู่ตลอด เมื่อไม่ได้อยู่ตลอดนั้นน่ะเราจะเห็นว่ามันเป็นอนัตตา มันสักแต่ว่าเป็นความรู้สึกสักแต่ว่าแต่จิตเท่านั้นเอง มีกุศลอกุศลมันก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ตรงนี้ เราก็ใจก็ว่างบริสุทธิ์ แล้วเราก็ไม่ยึดเอาว่างบริสุทธิ์เป็นเราด้วยนะไม่ยึดถือปล่อยตามธรรมชาติ เรียกว่าจิตสักแต่ว่าจิต เป็นจิตตานุปัสสนา นี่เรามีกำลังอย่างนี้ กำลังสมาธิเราดีเนี่ย เมื่อมีผัสสะเกิดขึ้นเนี่ย อะไรล่ะ บางครั้งเราจะมีความรู้สึก มีลาภเกิดขึ้นมามียศเกิดขึ้นมาเสื่อมลาภเสื่อมยศเราก็มีสติรู้เหมือนกันนะเพราะเป็นความรู้สึกที่ใจเราชอบใจเราไม่ชอบเกิดความสุขเกิดความทุกข์ขึ้น เมื่อจิตเราถูกกโลกธรรม แปดประการ แต่จิตผู้ใดที่ฝึกฝนอบรมเนี่ยไม่ โลกธรรมไม่สามารถทำจิตให้หวั่นไหวได้อันนั้นเราเรียกว่าเป็นนิพพาน ซึ่งในเบื้องต้นก็เป็นนิพพานทีละน้อยนะนะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีลาภเสื่อมลาภก็ให้มีสติ มียศเสื่อมยศก็มีสติเราไม่หลงแล้วเนี่ยเห็นว่าอันนี้เป็นโลกธรรม สรรเสริญนินทาสุขทุกข์เกิดขึ้นเรารู้จัก มีสติไว้ ดูความรู้สึกที่จิตของเราไว้ เห็นสักแต่ว่าอารมณ์ทั้งหลายจิตก็อยู่เหนืออารมณ์ไปได้ เรียกว่าจิตเราเห็นธรรมะ เห็นอย่างนี้เห็นบ่อยๆเข้า สมาธิทำให้ตั้งมั่นได้ดีเราก็จะมีปัญญาพัฒนาตามระดับ โดยมีศีลเป็นพื้นฐานละ ศีลเป็นพื้นฐานนี่เรามีเมตตากรุณา ถ้าจิตเรามีเมตตากรุณาอยู่นะ มันเป็นศีลในตัวแล้ว ไม่ต้องกังวลสงสัย ถึงศีลละ เป็นในตัวแล้วเพราะเมตตากรุณาเรานี่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น นั่นก็เป็นศีล แต่เมตตากรุณานั้นก็เป็นเมตตากรุณาในความเห็นที่ถูกต้อง มีความเห็นถูกต้อง การกระทำ ถูกต้อง อาชีพถูกต้องการประพฤติทางกายวาจาถูกต้อง ก็เป็นศีลอยู่ ในตัว คำว่าเจตนานั้นนะเป็นศีลนะ คือตัวเดียวนะ พระพุทธเจ้าสอนว่าเจตนาหังภิกขเวสีลังวทามิคือเจตนานั้นนะเป็นตัวศีล เราตั้งสติตั้งเจตนาดีๆตั้งมั่นในความดี ก็เป็นศีลอยู่ อาศัยเจตนาเป็นหลัก เช่นเรามีเมตตากรุณาอยู่แล้วเราเดินไปบางทีก็เหยียบมดบ้าง เหยียบปวกบ้าง เราขับรถขับลาบางครั้งก็อาจจะไป รถไปทับสุนัขตายบ้างแมวตายบ้างนกมาบินถูกกระจกรถตายบ้าง หรือขับไปหน้าฝนแมลงต่างๆบินมาถูกรถตายมากมายเลย แต่เราไม่มีเจตนานะเราก็ต้องเดินทางไปอย่างนั้น บางทีถ้าเรามุ่งในศีล เราก็คิดมากไปอีกถ้าเราไม่เดินทางไป แมลงมันจะมาตายไหมเนี่ยเราคิดไปในเรื่องของศีลแบบนี้ก็วุ่นวายใจ ใจหาความสงบไม่ได้ นะใจหาความสงบไม่ได้แล้วใจของเราก็ต้องมานิ่งตรงว่าเราไม่มีเจตนา เราขับรถนั้นเราไม่ ปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายเขาจะต้องเขาเสียชีวิตอันนั้นเป็นไปตามกรรมของสัตว์ เราก็ต้องเปิดไฟเราต้องเดินทาง แต่เราไม่มีเจตนาที่จะไปให้สัตว์เขาเสียชีวิตน่ะ นี่คำว่าเจตนาก็เป็นตัวศีล นั่นเองใจของเราก็จะสบายว่าเราไม่ได้ มีเจตนา ถ้าเราไปมุ่งมั่นมองไปถึงจะไม่ให้สัตว์เสียชีวิตไปเลย หรือว่า เราจะไม่พูดจาให้คนเป็นทุกข์เลยอันนั้นมันก็คงไม่ได้ละ ถ้าเจตนาเราดีแล้ว มันก็เป็นศีลละให้ดูตรงนี้เป็นหลักในการปฏิบัติ จิตของเราจะได้ไม่กังวลไม่วุ่นวายในเรื่องของศีลละ จะได้เป็นศีลเป็นไปเพื่อความสงบกายวาจา เพื่อส่งผลให้เกิด สมาธิความสงบใจนั่นเอง ความสงบใจนี้จึงสำคัญล่ะ ที่จะพัฒนาสู่ปัญญาที่จะละอุปทานได้ แต่ในบางครั้งล่ะเรา ศีลสมาธิปัญญามันไม่พอนะ นะ กำลังมันอ่อนเกินไปสมาธิปัญญาไม่เกิดเราก็ต้องอดทนไว้ ต้องอดทนนี่ เราต้องพิจารณาละหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ความละอาย ใจของเรา ถ้าเราทำผิดในศีลไปแล้วเราจะละอายใจของเราแล้ว เราจะรู้สึกไม่สบาย เพราะฉะนั้นเราก็เจตนาที่จะไม่ทำอย่างนั้น เพราะเกรงกลัวว่าถ้าทำไปแล้วผลบาปเกิดขึ้นมามันเดือดร้อน ใจของเราเดือดร้อนมากทีเดียว ไม่สงบเมื่อไม่สงบไม่สามารถทำสมาธิให้เกิด สมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่มีก็เป็นเรื่องของตัวตนหมด เมื่อเรายังมีตัวมีตนอยู่เอาละยังมี อวิชชาอยู่ละยังมีเราอยู่ แต่เราก็จะเรานี่ จิตนี้ยังเป็นเราอยู่ กายยังเป็นเราอยู่ เราก็จะเอาเรานี้สร้างความดีซะก่อน เพราะว่าถ้าไม่มี ปราศจากหิริโอตตัปปะคนเราไม่มีอะไรจะระวังไม่มีอะไรจะกลัว ไม่เชื่อเรื่องชาติหน้า ชาติที่แล้วก็ทำอะไรก็ในชาตินี้ตายแล้วศูนย์ ก็อันตรายก็ไม่ระมัดระวังกายวาจา โลกนี้ก็วุ่นวายแน่นอนขาดความเมตตากัน มีแต่คนมีแต่โลภมีแต่โกรธมีแต่หลง เป็นอย่างนี้นะโลกลำบากละ ลำบากมาก ฉะนั้นถ้าคนในโลกหรือใจเรานี่มี อย่างนี้ความหมายวัฏปะความเกรงตัวต่อบาปก็เป็นหนทาง ที่จะต้องฝึกความอดทนอดกั้นเอาไว้ ความอดทนอดกั้นนี้แหละจะพัฒนา เข้าไปสู่ในเรื่องของ ความตั้งมั่นของใจได้อย่างดี เพราะฉะนั้นความอายความความกลัวนี่จึงเป็นคุณสมบัติคุณธรรมอันเลิศเรียกว่าของเทวะเทวดา เมื่อเราปฏิบัติใจเรามีคุณธรรมสองข้อนี้เรียกเป็นเทวดา นะใจเราเป็นเทวดา มีความ อิ่มเอิบใจในความดีมีความอิ่มใจในศีลในธรรม ก็พยายามพัฒนา สร้างบารมีอีก โดยการ ฝึกสติสมาธิเพื่อพัฒนาปัญญาละอุปทานที่ว่าตัวตนเราเข้าได้ นี่การพิจารณามันก็ไล่ไปแบบนี้แหละ ไม่ต้องสงสัยละในเรื่องปฏิจจสมุปบาทธรรมเพียงแต่มีสติดูจิตพยายามละตรงอุปทานนี้ เราจะเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติได้มากขึ้น แต่เมื่อเรายังอยู่กับสังคมอยู่ เรายังรับรู้อยู่เนี่ยกับสังคมเราไม่ต้องปลีกตัวออกไปก็ได้เพียงแต่มีสติรู้อยู่ ฝึกจิตของเราบางทีเราพูดเราสนทนากับคนอื่นแล้วก็มีสติดูจิต ก็อยู่ได้กับสภาพแวดล้อมไม่ใช่ว่าต้องปลีกออกไป คนเดียวเลยอันนั้นเมื่อมีโอกาสมีเวลาเราอาจจะไป หาโอกาสเวลาที่จะอยู่คนเดียวอย่างนั้นแต่เมื่อเรายังอยู่กับคนอยู่อยู่กับสังคมอยู่ สิ่งรอบๆข้างเรายังมีอยู่ก็เพียงแต่ว่าเรารู้จิตของเรา มีสติรู้จิตให้อยู่ในปัจจุบันมากๆเท่านั้น เมื่อมีสติอยู่มากๆแหละ เกิดความรู้ขึ้นมาความเห็นขึ้นมาก็พิจารณาอยู่ในใจของเราปล่อยวางได้เราพูดก็พูดไปตามสมมติ ตัวเราตัวเขาก็ตามสมมติแต่เราก็สอนจิตว่าแท้จริงมันไม่มีนะ ก็ต้องสอนจิตของเราเรื่อยๆ ถ้าเราไม่สอนเดี๋ยวจิตเราหลงไปในสมมติจริงๆหรือหลังจากที่เราได้สนทนาแล้วแล้วก็มีสติกลับมาอีกว่ามันไม่มีเรามีเขานะ ตัวเราตัวเขาจริงๆไม่มี ถ้าไม่มีก็เป็นความว่างได้ ตรงนี้กันละอุปทานให้พยายามคิดพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆมีสติมีปัญญาบ่อยๆในท่ามกลางความวุ่นวายนั่นเอง เราก็ต้องฝึก การฝึกจิตที่เราไปอยู่คนเดียวนั่นเพื่อเอามาใช้กับการที่เราอยู่กับ คนทั้งหลาย ไม่ใช่เราจะหลบหลีกไป นะไม่ใช่อย่างนั้นก็ขอให้พยายามฝึกหัดปฏิบัติกันอย่างนี้ก็เกิดความกลมกลืนขึ้น ในแนวทางศีลสมาธิปัญญาหรือมัชฌิมาปฏิปทา แต่ในเบื้องต้นนั้นก็อาจจะยังทำไม่ได้อะแต่เราทำไปทำไป จิตจะค่อยๆพัฒนาตามระดับ นะก็ให้ ภาวนาภาวนาปฏิบัติกันอย่างนี้ทำให้สม่ำเสมอ นะทุกวันทุกวันนะ จิตเราจะดีขึ้นไป จิตของเราจะผ่องใสขึ้นมันจะละมันจะวาง กิเลสออกไปเอง โดยที่เราไม่ต้องที่จะว่าละไปละกิเลสเพียงทำความรู้ให้เกิดขึ้น ทำปัญญาให้เกิดขึ้นกิเลสมันก็อาศัยไม่ได้ เพราะไม่มีตัวเราของเรา แม้ว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งน้อยๆก็ตามเราก็จะเห็นหนทางในการปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ ก็ขอให้ตั้งใจขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภาวนา ต่อไปพระสัจจวัตท่านจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ